คนที่เป็นหนี้นะครับถูกบังคับคดีจงจำไว้นะครับว่าอสังหาริมทรัพย์ที่เราผ่อนธนาคารอยู่ เจ้าหนี้สามารถยึดได้นะครับ เนื่องจากว่าการผ่อนธนาคารจำนองเนี่ยก็คือว่ากรรมสิทธิ์มันเป็นของเราแล้วเราไปจดจำนองด้วยการกู้ยืมกับธนาคาร เพราะฉะนั้นบ้านเป็นของเราเขายึดได้มาแล้วผ่อนธนาคาร ทุกคนมักจะเข้าใจผิดว่าบ้านเป็นของธนาคารไม่ใช่นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราไม่มีอสังหาเขาก็ยังไปเช็คเรื่องของทะเบียนได้ว่าเรามีรถคันไหนบ้าง เราติดไฟแนนซ์หรือเปล่า ถ้าติดไฟแนนซ์เขาก็จะประเมินก่อนว่าการไถ่ถอนไฟแนนซ์ให้เราเนี่ยมันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่า ถ้าไม่คุ้มค่าเขาก็คงจะไม่ไถ่ถอน แต่ถ้าเกิดว่าคุ้มค่าเขาไถ่ถอน แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยทำกัน ประเด็นต่อไปเรื่องของเงิน อันดับแรกที่เขาจะเช็คนะครับ เขาก็จะเช็คก่อนว่าเรามีเงินในบัญชีไหม ถ้ามีเงินในบัญชีเขาก็อายัดเงินกับธนาคารได้ แล้วก็เช็คกับประกันสังคมว่าเราทำงานที่ไหนยังไง เรามีฐานเงินเดือนที่เกิน 20,000 ไหม เรื่องนี้คือถ้าเกิดสมมุติเรามีเงินเดือน 30,000 10,000 บาทที่เกิน 20,000 จะถูกหักเข้าสู่กรมบังคับคดีครับ กรมบังคับคดีจะมีหนังสือส่งมาที่ทำงานเราเพื่อให้หัก แล้วก็เงิน OT 30% เงินโบนัส 50% ถ้าใครถูกหักโดยวิธีนี้สามารถที่จะยื่นคำร้องกรมบังคับคดีเพื่อขอลดได้นะครับ แต่เขาจะให้เท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเป็นดุลพินิจของเขา แล้วก็ถ้าเงินเดือนมันเข้าสู่บัญชีธนาคารแล้ว เรียกว่าเงินในธนาคารนะครับ อันนั้นเขายึดกับธนาคารนะ มันคนละรูปแบบกัน แล้วก็ใครมีคู่สมรสนะครับ ก็สามารถยึดของคู่สมรสได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นหนี้เช็คตัวเองให้ดีครับว่ามีทรัพย์สินหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แล้วไปอายุความ 10 ปี แต่ถ้ามีก็เจรจาเขาชำระหนี้เขา แต่ส่วนมากถ้าเขายึดของเราได้นะครับ เขาจะไม่ค่อยรับผ่อน เพราะฉะนั้นเช็คให้ดีระวังให้ดีครับ ไม่เข้าใจโทรหาทนายกรเนาะ 097-130-8451 ปรึกษาทนายฟรีในดูติดตามในช่องเพจนะครับ ปรึกษาทนายฟรี จริงใจในการทำคดีและช่อง YouTube ปรึกษาทนายฟรี ยังไงขอบคุณมากเลยนะครับที่มาติดตาม